สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ชลบุรีได้เช่าเครื่องรางชิ้นหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นปลัดขิกหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกก้นลูกแก้วนะฮะนิยมดูนะฮะไซส์เล็ก นี่ ความเล็ก ถือว่าเป็นขนาดที่ได้แบบโอ้โห ผมชอบมากตัดส่วนเอยอะไรเอยลงตัว นี่ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะฮะปลัดขิกหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก นะครับนี่ ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีวันนี้ผม มาเที่ยวชลบุรีแล้วก็ได้เช่าปลัดขิกเนี่ยฮะตรงนี้กลับบ้าน
แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ใครมีแบบนี้ถ้า สวยจัดๆนี่ ลองต้องบางทีเครื่องรางผมอาจจะพูดราคาเป็นกลางไม่ได้ต้องขอดูจาก ตัวจริงๆนะฮะแต่ใครมีแบบเนี้ยปล่อยเสนอผมได้ ครับขอบคุณครับ